ตัวหนึ่งครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ โอ้เบิ่งเลยครับนี่ละอาหารของแซ่บ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเลาะโคกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งไข่จั๊กจั่นครับหรือว่าบางท่านจะอาจเอิ้นว่าเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นหรือว่าเป็นเพลี้ยชนิดนึงล่ะครับ มันก็จะออกอยู่ประมาณนี้แหละครับต้นไม้ด้านหลังผมเนี่ยบ่ว่าสิเป็นต้นจิกต้นหยังเนาะครับเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับเพราะว่าไข่จั๊กจั่นนี่หรือว่าเพลี้ยตัวนี้นี่สิออกฤดูปีละเทื่อล่ะครับออกฤดูนี่ล่ะช่วงเดือน มีนาคมประมาณกลางเดือนมีนาคมไปจนฮอดถึงฤดูฝนลงเนาะ ก็ประมาณสิ้นเดือนเมษาล่ะครับแต่ว่าปีนี้มื้อนี้ก็มาต้นเดือนพฤษภาแล้วเพราะว่าปีนี้มาลูกจ้างมันแรงเนาะครับเนาะไปแล้วครับสิพาพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งว่า ไข่จั๊กจั่นหรือว่าเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยมันอยู่แบบใดเราก็เฮ็ดเมนูหยังกินแน่เนาะครับเนาะถ้ามีโอกาสมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้ชิมน้ำกันครับไปเลยครับพุ่นละไปเข้าไปเบิ่งครับ เห็นแวบๆเห็นแล้วครับนี่ ไข่แรกครับหรือว่าตัวแรกเนาะนี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ล่ะเนี่ยเขาก็ถือเอามือคอยเก็บเอา นี่แหละครับตัว ไข่จั๊กจั่น หรือว่าเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นล่ะครับ โดยที่ผม ก็ได้ศึกษาก็ได้เห็นเว้ากันมาพวกลังท่านก็ว่าเป็นไข่จั๊กจั่นพวกลังท่านก็ว่าเป็นเพลี้ยเนาะ แล้วแต่สิว่าอันใดเท่าครับ เพราะว่ามันถ้าเป็นเพลี้ยมันก็เป็นเพลี้ยชนิดที่กินได้นะครับกินได้แซ่บพร้อมนะครับ ครับจุดทั้งถึงพุ่นอีกเดี๋ยวถ้าจังซี่เขาเอาบ่ได้เขาก็สิหาไม้มาแค่เอาเนาะครับเนาะ ครับเขาก็สิเอาจังซี่ล่ะ ต้นนี้อยู่ต่ำๆเลยครับเนี่ย สิมีมดนะครับมาดูดกินน้ำเลี้ยงเนาะอาจจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากเพลี้ยตัวนี้อีกแล้วครับเนี่ย นี่ก็ได้แล้วครับได้อีกแล้วตัวนึง นี่อีกตัวนึง ครับคอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นนี่ครับ อยู่น้ำต้นก็มีแต่ว่าอยู่ทั้งถึงกว่า พูนครับถึงกว่าเดี๋ยวสิได้ใส่ไม้สอยเอาเนาะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวไปหาตัดไม้มาสอยครับบัดนี้ ครับ ต่อยลงมาหาตัว ถ้าเป็นแปลนนี่เห็นอยู่ครับแต่ว่าถ้ามันหกหนึ่งหาย นี่นะครับลักษณะของเขาเนาะให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆครับนี่แหละ บางคนก็เอิ้นไข่จักจั่นบางคนก็เอิ้นเพลี้ยจักจั่นบางคนก็เอิ้นเป็นเพลี้ยครับ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง อีก ตัวหนึ่งครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับนี่ ตัวนี้มีหลายไข่อยู่ หลายตัวอยู่ครับ ว่าครับทั้งถึงคนอีกเขาสิได้ไม้สอยเอาละเบื้องสูงนะครับ เดี๋ยวใส่ไม้สอยเอาก่อนเนาะครับเนาะ ตกลงมาแล้ว นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เหตุผลที่ว่า เพิ่นว่าเป็นไข่จักจั่นนี่ผมก็บ่มั่นใจดอกเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่า ฤดูของเพลี้ยที่ออกนี่น่าจะออกเป็นฤดูเดียวกันกับช่วง จักจั่นออกมาฮ้องเนาะครับเนาะ จั๊กจั่นก็จะมาจับแล้วก็จะฮ้องอยู่ต้นไม้พวกนี้แหละครับ ก็เลยเฮ็ดให้เป็น อาจจะเป็นความ เข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นไข่จั๊กจั่นเนาะครับเนาะ ที่จริงแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเพลี้ยชนิดหนึ่งแหละครับนะ เพราะว่าไข่จั๊กจั่นก็บ่น่าจะเป็นแบบนี้หรอก ผมก็ศึกษาข้อมูลมาก็ตามเพิ่นมาล่ะครับแต่ว่าความเป็นจริงจักสิเป็นจังใดก็พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่แหละครับมันก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ แต่มื้อนี้ สิเป็นเพลี้ยหรือเป็นไข่จั๊กจั่นจังใดก็ ผมก็สิเอิ้นว่าเป็นเพลี้ยจั๊กจั่นเนาะครับเนาะนี่ล่ะ ครับตอนนี้เขาก็เก็บมา ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะครับเนี่ย ได้เป็นร้อยกว่าไข่แล้วเด้อครับเนี่ยซ้ำนี่ก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ไข่ก็งามๆอยู่ครับบ่ถึงกับว่าน้อยว่าใหญ่แต่ว่าอยู่กลางๆกำลังพอดีนี่ก็ได้หมกนึงล่ะครับเนี่ย ถ้าตัวซ้ำนี่เพิ่นสิขายตัวละ3 บาทเด้อครับเนี่ย แล้วแต่พื้นที่เนาะถ้าราคาส่งเพิ่นก็ขาย2.50 บาท3 บาทละครับ แต่ถ้าไกลตลาดเนี่ยอาจจะถึงตัวละ5 บาท6 บาทไปครับเนี่ย ครับเขาก็สิเก็บไปอีกจักหน่อยเราก็สิไปเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกันเนาะได้ซิมนำกันครับว่ารสชาติของเพลี้ยชนิดนี้มันสิเป็นรสชาติแบบใด คนคือนิยมซื้อแท้ขนาด ตัวน้อยๆซ้ำนี่ก็ราคาตัวละ5-6 บาทแล้วครับ ไปครับลุยต่อ ครับเราก็สิเท นี่แหละครับ นี่ละ เราก็เอาน้ำใส่ ล้างก่อนครับล้างก่อน เขาก็สิล้าง เพราะว่ามันสิมีขี้เหงื่อมีฝุ่นมีอย่างครับเนี่ยดำๆเสียเนาะเขาก็สิออกเขาก็บ่ได้ล้างอหย่างมากมายดอกครับเพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้วล่ะ บ่ได้มีหยังดอก อ๋อ ครับ ล้างเสร็จแล้วเขาก็สิเอาไปใส่ใบตองแล้วก็สิหมกใส่เกลือซื่อๆนี่แหละครับ ครับแล้วเขาก็สิเหยาะเกลือจักนิดนึงเนาะ เมนูหมกเกลือครับ ไข่จักจั่นก็มีซ้ำนี่แหละครับนี่แหละเขาก็สิใส่ประมาณนี้แหละ นะครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าเค็มแล้วนัวกำลังนัวพอดี เรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะนำไปย่างไฟแล้วครับไปหาหีบก่อน สุกแล้วครับบัดเนี่ย หมกไข่จักจั่นเฮาเนาะนี่ครับ ไปแล้วครับไปเบิ่งกันเลยชมหน้าสิเป็นจังไดสิน่ากินบ่เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งชมหน้านำกันครับว่าสิเป็นแบบใด เป็นตาแซ่บบ่ โอ้เบิ่งเลยครับ เหลืองอุ้ยหุ้ยครับนี่ละอาหารของแซ่บ นะครับคือหมกไข่จักจั่นล่ะครับเนี่ยนี่ละ หรือว่าเพลี้ยจักจั่นนั่นล่ะเนาะครับเนาะนี่ละ สมราคาบ่ตัวละ5 บาท 6 บาท <laughs> ครับ มาแล้วครับกินนำกันแล้วบ่เนี่ย บายให้เบิ่งเนาะ บายเขา ได้ข้าวเหนียวมาปั้นหนึงครับเมื่อเนี่ย เขาสิมาชิมรสชาติให้เบิ่งแล้วครับว่า ของแซ่บ ปีหนึ่งหากินได้ฤดูกาลเดียวนี่แหละครับปีละเทื่อเนาะ ครับช่วงเดือน มีนาถึงเดือน ต้นเดือนพฤษภานี่แหละครับมาเบิ่งเลยว่าสิเป็นแบบใดครับ เขาก็สิกินนี่แหละครับ เอาข้าวเหนียวใส่ซี่แล้วก็สิเอานี่บายใส่ซี่ครับเนี่ย แล้วเขาก็สิบี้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 ใส่ บี้บี้ใส่สิครับ ก็สิเป็นเหลืองๆสิแหละครับเนี่ยครับเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เป็นเหลืองๆแบบนี้เนาะ แล้วก็สิกินครับเดี๋ยวสิเบิ่งรสชาติสิเป็นแบบใดครับ เป็นมันๆคล้ายๆแซ่บก็ดักแด้ครับ ก็เปลี่ยนคล้ายๆพวกรถด่วนนะครับรถด่วนที่ว่า เป็นหนอนในบั้งไม้ไผ่เนาะครับเนาะเป็นรถด่วนแหละครับ แต่ว่ารสชาติสิมันกว่าครับ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ ไปกินอยู่ โดย ที่จริงแล้ว อันนี้อาจจะเป็นเพลี้ยเนาะครับเนาะ แต่มันเป็นเพลี้ยที่กินได้ครับ อาจจะมีการเข้าใจผิดอาจจะคิดว่ามันเป็นไข่จักจั่น เพราะว่ามันเกิดอยู่ช่วงฤดูเดียวกันกับจักจั่นเนาะจักจั่นมาเหี่ยวใส่หรือว่ามาฮ้อง แล้วก็อาจจะเกิดเป็นเพลี้ยนี่อาจจะไปกินอยู่กับต้นที่จักจั่นไข่หรือว่าจักจั่นมาจับฮ้องล่ะครับ ก็เลยอาจจะเป็นเพลี้ยอันนี้ อาจจะเฮ็ดให้คนสมัยโบราณที่เพิ่นเข้าใจว่าอันนี้เห็นจักจั่นมาฮ้องแล้วก็อาจมาเห็นอันนี้อยู่ต้นจักจั่นก็เลยคิดว่าเป็นไข่จักจั่นเนาะครับเนาะ แท้ที่จริงแล้วทั้งการที่เพิ่นได้ศึกษามาแล้วเพิ่นก็ว่ามันเป็นเพลี้ยชนิดนึงล่ะครับ มันสิเป็นหยังก็สร้างต่อแต่ว่ามันแซ่บครับมา ใส่อีกจักคำหนึ่งดู นะ สุดยอดครับ แซ่บๆครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสมาเฮ็ดคลิปแนะนำให้พี่น้องเฮาได้รับชมว่าเพลี้ยจั๊กจั่นนี่มันกินแบบใด มันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ ผมก็มาแนะนำให้เบิ่งแล้วครับ ก็มีตามที่ได้บรรยายมานี่แหละเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะ จั่งใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปกินต่อ สุดยอด